สวัสดีค่ะทุกคน เรื่องมีอยู่ว่าวันนี้น้องสาวของเรานะคะ นางก็อยากจะมากินโอมากาเสะค่ะ เราก็เลยมากันที่ร้านอิชิกะนะคะ ในโรงแรมแรมแบนนะคะ สุขุมวิท 18 นะคะ ซึ่งที่นี่ค่อนข้างที่จะมีแบบครบครันนะคะ คอร์สที่เรากินนะคะ ก็จะเป็นคอร์ส 14 item นะคะ เริ่มต้นด้วยก็เขามีชาเขียวมาเสิร์ฟนะคะ แล้วก็ มีเหล้าอะไรสักอย่างนะคะ ซึ่ง อันแรกนะคะที่เขาจะให้ทานนะคะ เขาก็จะให้ทาน เป็นคล้ายๆแบบ อะไรนะคะ มะเขือเทศอะค่ะ แล้วก็มีสาหร่าย เราก็ลืมบอกเขาว่าเราไม่ชอบนะคะ อันที่สองค่ะ ก็จะเป็น หมึกหิ่งห้อยนะคะ ซึ่งมันก็จะอยู่ในทะเลของ ญี่ปุ่นนะคะ เป็น หมึกโฮตารุนะคะ รสชาติหวานนุ่มนะคะ อันถัดมานะคะ ก็จะเป็นไข่ตุ๋นค่ะ ที่ on top ด้วยเนื้อปูนะคะ ก็ละมุนนุ่มอร่อยค่ะ อันนี้ชอบมากเลย น้ำซุปเขาก็เคี่ยวเป็นอย่างดีนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนทำอะค่ะ เชฟก็จะมีถามเราตลอดเลยค่ะว่า เฮ้ย อันนี้โอเคหรือเปล่า อันนี้ไม่โอเคไหม แบบเพิ่มวาซาบิไหม แบบนี้ค่ะ เพราะว่าวาซาบิที่นี่อะค่ะ เขาจะใช้วาซาบิสดอะค่ะ มันจะมีรสชาติแบบหวานแล้วก็ไม่ค่อยเผ็ดอะค่ะ เราก็เลยบอกว่าเพิ่มอีกนิดนึงเนาะ เนี่ยค่ะ เขาจะทำแบบพิถีพิถันนะคะ เมื่อกี้ก็เป็นซูชิกับเนื้อปลา อันนี้ก็จะเป็นซูชิกับ กุ้งลายเสือญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งกุ้งนี้ค่ะ มันก็จะไม่มีไขมันนะคะ เพราะว่า มันน่าจะว่ายน้ำเยอะเนาะ ก็อร่อยไปอีกแบบ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรอะค่ะ แต่ว่ามันจะ on top ด้วยไข่ปลาซาบะอะค่ะ ก็เราก็ไม่รู้อะค่ะว่าต้องใช้ตะเกียบกินหรือมือกินนะคะ อันนี้เขาก็บอกว่าให้ใช้ตะเกียบเนาะ ก็น่ารักดีนะคะ อะไรที่กินได้เขาก็บอกแบบอันนี้ค่ะ ใบไผ่กินไม่ได้เขาก็บอกนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นซุปหูฉลามนะคะ เขาก็จะแบบ จุดไฟให้เราตรงนี้เลยเนาะ ซึ่งอันนี้ค่ะเขาจะมีการเคี่ยวจากกระดูกปลานะคะ ก็ต้องมีการ ก่อนทานนะคะ เราจะต้องคนให้ข้าวมันแตกก่อนนะคะ เพื่อ เพิ่มรสชาติความเปรี้ยวให้กับน้ำซุปนะคะ กินแล้วละมุนมาก เราชอบหูฉลามอันนี้มากเลยค่ะ เพราะกินแล้วกรึบๆดี เขาบอกว่า ให้ล้างรสชาติอะค่ะ โดยกินอันนี้อะค่ะ แล้วมันก็จะมียอดบัวค่ะ แล้วมันแปลกมาก ยอดบัวใต้น้ำเนี่ย มันมีคล้ายๆวุ้นใสๆที่มันมีตามธรรมชาติค่ะ กินแล้วก็กรึบๆดีนะคะ ต่อมาก็มาชิมอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ก็มันก็ฟินนะคะ นะคะ ก็มาได้ที่ร้านอิชิกะนะคะ อุ๊ยยังไม่หมดค่ะ 14 item นะคะก็มีมาเรื่อยๆอันเนี้ยเป็นเมนูที่เราว่าเฮ้ยไฮไลท์ที่สุดอะเพราะว่าเราชอบอะเปิดมาควันโขมงเลยค่ะก็เนื้อปลาอะไรก็ไม่รู้อะแล้วเขาก็จะเอาไป
อันนี้จะเป็นข้าว
burn ใช่ไหมแล้วก็เอาไป smoke ด้วย
แล้วก็จะนำไป
ไม้ซากุระอะค่ะ ซึ่งพอเปิดมามันก็จะได้หอมกลิ่นควันน่ะค่ะเออมันดูแบบละมุนดูหน้าเราสิเราชอบมากสรุปแล้วเออชอบทุกอย่างนะคะ ต่อมาค่ะนี่ค่ะเมนูที่หลายคนชอบกินเลยค่ะอูนิหรือไข่หอยเม่นนะคะไข่เม่นทะเลนะคะอานะคะต่อมาค่ะอันนี้เราไม่แน่ใจว่าอะไรนะคะฟังไม่ทันเหมือนกันแต่ว่าอร่อยค่ะกัด2คำหมดค่ะอืม ตบท้ายด้วยน้ำซุปนะคะข้างในมีปลาเออก็แบบ เออให้อุ่นๆนะคะ
เรา
อาต่อมานี้ก็จะเป็นแบบ
ส่วนตรงนี้จะเป็นยูสุ
ของหวานนะคะเออกินตัดเลี่ยนนะคะก่อนที่จะ
นะครับ จาก เดียวนะครับคุณจอยนะครับ
ใกล้ที่จะจบคอร์สนะคะเป็นพุดดิงเนาะสุดท้ายด้วยตบด้วยไอศกรีมนะคะ
ชื่อ